อืม สวัสดีครับพี่น้องครับ พบปอกับผมจึ้งกึ่ง Channel ครับผมมื้อนี้ชวนพี่ชวนน้องมากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ ไปตลาดมาซื้อปลามาต้มครับปลานิล เอาตัวพอพอต้มอะครับเพื่อความแซ่บๆใส่บักขามเปียกลงไปก่อนน้ำกำลังเดือด ข่าตะไคร้ เนี่ยข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปโหลดครับ ใส่ลงไป ใส่เกลือลงไปนำครับผม ตำแจ่วใส่ก่อนครับ ตำไปจ้ำน้ำใส่ต้มน้ำ ปลาก็ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกครับกำลังพอกินแซ่บๆครับผม ใครบ่ทันกินข้าวกินน้ำก็มาเด้อ อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว <laughs> แซ่บคือเก่าล่ะครับ มื้อใดพอมีเวลาก็เฮ็ดกินเองบ่มีเวลาก็ซื้อมากินง่ายๆเลิกงานเลิกการแล้ว ใส่พริกลงไปครับ บ่ต้องตำแหลกปานใดดอก โอเคส่ำนี้ก็พอละ นี่ก็ตำไป จ้ำมันนี่ ชูรส ขาดบ่ได้ครับชูรสบ่ว่าสิเฮ็ดหยัง สำหรับผมนะสำหรับผู้บ่กินก็ว่าไปแต่ผมขาดบ่ได้ ใส่ปลาแดกลงไป ใส่น้ำปลา แล้วก็บักนาวครับบักนาวบักนาว อืม โอ้ สุดยอดจึงกึ่งแบบนี้ จึงกึ่งแล้วแบบนี้ น้ำก็เดือดแล้วครับ เอาปลาใส่เลย อืม เผ็ดใส่พร้อมลงไปเลยครับ ผักกระแยงก็มีด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวใส่ตอนสิปรุงแล้ว ได้เวลาปรุงแล้วครับบัดนี้มา อันดับแรกเลยขาดบ่ได้เลยคือแป้งนัวนะครับชูรส ผู้มักหลายก็ใส่หลายครับ มักหน่อยใส่หน่อย <laughs> เอาตามมักครับ ปลาร้าลงไป หรือว่าปลาแดก อ่านี่ก็แล้วแต่ผู้มักอีกครับ ปลาจักหน่อยนึงเพราะว่าใส่เกลือไปแล้วอย่ามันเค็มโอเค ผักขะแยงใส่ลงไปเลยครับ ผักขะแยงหรือว่าผักหอมทงบ้านผมเอิ้นนะ เดี๋ยวก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ซิมเบิ่งซะก่อน ผ่านบ่ผ่านอืม ขอซิมเบิ่งอ่า สุดยอดครับผม จึงกึ่งบัดนี้ นะ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับผมจึงกึ่ง Channel เวลาหิวครับ มากินข้าวนำกันแซ่บๆต้มปลา กับข้าวเหนียวตำแจ่ว มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันเลยครับเด้อ ไปบ่ทันกินข้าวกินน้ำมาเด้อครับเด้อ แซ่บๆนำกันครับ อืม เบิดเท่านั้นพี่น้อง จึงกึ่ง จึงกึ่งแฮงพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยครับ สวัสดีครับ